มีมิจฉาชีพ ปลอมเพจร้านใหญ่ โอเคมีมิจฉาชีพผู้ไม่หวังดีปลอมเพจร้านใหญ่มาประกาศรับซื้อเหรียญให้ราคาเหรียญละประมาณหลายหมื่นบาทหลายแสนบาท แต่ก่อนคุณจะซื้อขายเขาคุณต้องทำใบก่อนคุณจะต้องโอนเงินไปทำที่เขาเท่านั้น ทำใบในราคา ขั้นแรก น่าจะโดยประมาณน่าจะ500นะคะโดยประมาณขั้นแรก500บาท โอนไปแล้วถ้า มีขั้นที่2อีกนะคะเพราะมี FC ของป้านาถคนที่ฟัง ไลฟ์สดของป้านาถก็คงจะได้ยินใช่ไหมคะเมื่อ2วันที่แล้วก็เขาเข้ามาในช่องป้านาถเนี่ยมาอธิบายให้ฟังว่าเขาโดนไป2ครั้งครั้งแรก500ครั้งที่2 1,800แล้วเขาจะเอาครั้งที่3อีก 3,000 กว่าแต่เขาเริ่มเอะใจเขาก็เลยไม่ให้ ค่ะ นั่นแหละก็ประมาณนี้นะคะเล่าสู่กันฟัง การซื้อขายนะคะตอนนี้เพจปลอมเยอะมากต้องให้ระวังและเหรียญที่ป้านาถบอกยกตัวอย่างให้เมื่อกี้นะคะเหรียญกาญจนา ถ้า คนที่ต้องการจะซื้อจริงคนที่อยากได้จริงคนต้องการเหรียญจริง ในเฟซน่ะ เยอะมากที่ประกาศรับไอ้ที่ประกาศขายนะคะ คนที่ขายอยู่ในเฟซน่ะเยอะมาก เยอะจริงๆค่ะวันหนึ่งคนขายเป็นพันคนเลยดีกว่าถ้าเขาจะเอาเหรียญไหนอ่ะเขาไปจิ้มเอาได้เลยนะคะใน Lazada ก็มีในอะไรในช็อปอะไรที่เขาขายกันอ่ะก็มีทั้งนั้นเลยนะคะหรือถ้าคุณไม่ซื้อในออนไลน์คุณจะเดินไปก็ได้ท่าพระจันทร์นู่น จะเอาสักเท่าไหร่นะคะ เขาไม่มาซื้อกับเราหรอกค่ะ เนี่ยแหละค่ะเขา เป็นจุด ให้ มิจฉาชีพ เข้ามา ทำร้ายคนใจอ่อน ใช่ไหมคะเพราะว่า จริงๆแล้วถ้าเป็นป้านาถนะคะถ้าป้านาถไม่ได้อยู่ในวงการขายเหรียญมาก่อน นะคะถ้าเป็นป้านาถไม่รู้เรื่องการ กลโกงอะไรเงี้ยค่ะป้านาถก็คงเอาแหละนะคะเพราะว่า เขาเห็นว่าเหรียญที่เรามีอ่ะเขาบอกเขารับเหรียญนี้ใช่ไหมคะ เราก็ไปดูเหรียญเราเอ้ยมันตรงกับเหรียญที่เรามีพอดีซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าคนอื่นเขามีไหมใช่ไหมคะเราก็อาจจะคิดว่าคนอื่นไม่มีก็ได้เพราะเราไม่รู้ว่าใครมีอะไรบ้างใช่ไหมคะเราก็คิดว่าเรามีคนเดียวเขารับซื้อและตรงกับที่ของเรามีพอดี ค่ะ เขาให้ในราคาสูงๆเราก็อยากได้เงินเราก็อยากขายเนาะเราก็เข้าใจว่าของเรามีคนอื่นไม่มีแล้วก็ เขาก็บอกให้ทำใบ ส่งเงินไป500เพื่อที่จะแลกกับเงินแสนเราต้องยอมแหละนะคะโอนไปแค่500เดี๋ยวเขาก็ซื้อเราเราก็จะได้เงินเป็นแสนอะไรเงี้ยมันก็เกินคุ้ม คิดง่ายๆสั้นๆแบบนี้เองนะคะไม่คนที่โดนนี่ไม่ใช่คนโง่นะคะทุกคนคือเป็นคนที่เชื่อคนค่ะไว้ใจคนเป็นคนซื่อ นะคะไม่ได้คิดว่าคนอื่นจะมาโกงเราเพราะเราไม่เคยโกงใครไม่เคยหลอกใครเราก็คิดว่าคนอื่นเขาจะซื่อเหมือนเราไม่หลอกลวงเหมือนเราอะไรเงี้ยค่ะนะคะจริงๆเพราะฉะนั้นนะคะทุกวันนี้นะคะคนดูยากมากค่ะจริงๆดูยากมาก เราคิดว่าเขาไม่หลอกเพราะเราไม่หลอกใช่ไหมคะแต่ที่ไหนได้โอ้โหหลอกเราเต็มๆเลย ค่ะหลอกยิ่งกับผีอีกผียังหลอกกลางคืนอันนี้หลอกกลางวันแสกๆเลยนะคะระวังระวังไว้ให้ดีนะคะทุกคนค่ะ เป็นห่วง